โอเคก็กลับมารายงานผลอีกงวดหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา EP นี้ก็เป็น EP ที่ 12 แล้วนะครับซึ่งผลประกอบการในงวดที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าไม่ถูกรางวัลใดๆอีกเช่นเคยนะครับทำให้ยอดการลงทุนตอนนี้อยู่ที่ 1,600 บาทส่วนผลตอบแทนก็ยังคงเป็น0 บาทสำหรับในงวดที่ผ่านมางวดประจำวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2567 รางวัลที่ 1 นะครับที่ออกไปก็คือ 803481 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 90 สำหรับงวดต่อไปก็จะเป็นงวด ประจำวันที่ 16 เมษายน คือหลังสงกรานต์จะตรงกับวันอังคารนะครับ โอเคเราก็ไปสุ่มเลขเป้าหมาย โดยเลือกวันสัปดาห์ที่วันอังคาร แล้วก็สุ่มเลข โอเคเลขที่เราจะทำการไปซื้อก็คือ 806919 โอเคเลขนี้เราหาไม่มีนะครับเราก็ต้องทำการสุ่มใหม่ เลขที่เราจะไปซื้อใหม่ก็คือ 610222